สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการผนึกกำลัง 5 หน่วยงานรัฐ เร่งผลิตบุคลากรสายเทคนิค วิศวกรสำรวจ ปั้นบุคลากรคุณภาพสูง ป้อนงานราชการ รองรับความต้องการตอบโจทย์ประเทศค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีลงนามความร่วมมือในการผลิตและพัฒนากำลังคนคุณภาพสูงเพื่อรองรับอัตรากำลังที่ขาดแคลนระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.กรมที่ดินสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.และกรมธนารักษ์ โดยมีนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ และอีก 5 หน่วยงานเข้าร่วมพิธี พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่ารัฐบาลได้ส่งเสริมการผลิตกำลังคนทุกช่วงวัยอย่างเต็มกำลังและความสามารถ และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุขเน้นย้ำส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาให้ตอบโจทย์ต่อความต้องการแรงงานในอนาคต รวมถึงสร้างโอกาสให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ จากความร่วมมือระหว่างสอศ.สำนักงานกพ.กรมที่ดิน สปก.และกรมธนารักษ์ เพื่อผลิตบุคลากรรองรับอัตรากำลังขาดแคลนของหน่วยงาน ด้านนายช่างรังวัด และนายช่างสำรวจโดยดำเนินความร่วมมือระยะเวลา 5 ปี 2568 ถึง 2573 กระทรวงศึกษาธิการโดยสอศ.มีหน้าที่ในการผลิตกำลังคนสายวิชาชีพได้เพิ่มรายวิชาใหม่ การรังวัดที่ดิน รองรับเทคโนโลยีการสำรวจยุคปัจจุบัน และตรงกับความต้องการของกรมที่ดินสปก.และกรมธนารักษ์ผลิตบุคลากรในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.สาขาเทคนิควิศวกรรมสำรวจ ระบบทวิภาคี คือเรียน 1 ปีและฝึกอาชีพในหน่วยงาน 1 ปี เมื่อผู้เรียนผ่านการศึกษาในโครงการนี้จะได้รับการยกเว้นสอบภาคกของสำนักงานกพ.หากผ่านเกณฑ์การประเมินความรู้ที่ถูกบรรจุไว้ในหลักสูตร และมีโอกาสเข้ารับการคัดเลือกเพื่อบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยงาน 3 หน่วยงานดังกล่าว โดยเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด
ความร่วมมือนะครับ ระหว่างอาชีวะกับ4หน่วยงานนะครับ ก็ภายใต้หัวข้อเราคืออาชีวะร่วมมือกับ4หน่วยงาน นะครับ จบแล้วมีโอกาสเข้ารับราชการทันที นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยและตอบสนองนโยบายของรัฐมนตรี นะครับ ที่ ในระหว่างเรียน นะครับ มีรายได้แล้วก็เมื่อจบแล้วมีงานทำนะครับ ก็คือ ปีแรกจะเรียนปกติก่อนปี 2 ปี 3 ก็จะไปฝึกงานอยู่กับ หน่วยงานต่างๆนะครับทั้ง 3-4 หน่วยงานเนี่ยนะครับ หลังจากจบแล้วถ้าความประพฤติดี นะครับมีผลการปฏิบัติงานดีเยี่ยมนะครับหน่วยงานก็จะพิจารณาในการที่จะบรรจุ รับราชการต่อไปนะครับไม่ได้เป็นเงื่อนไขว่า เรียนแล้วเกเรเกเรแล้วจะเขาจะบรรจุเป็นราชการนะครับก็จะสัมพันธ์ให้ทราบก่อนเดี๋ยวบางคนเข้าใจเอ้ยเรียนจบแล้วเนี่ยนะ คือถ้าความประพฤติไม่ดีนะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับไม่มีหน่วยไหนที่จะ รับไว้เป็นพนักงานประจำ นะครับก็ในปีแรกนะครับก็ได้รับความกรุณาจากคพ.จัด อัตราให้กับหน่วยต่างๆนะครับประมาณ119อัตรานะครับ แล้วก็ปีที่2ก็52อัตราปีรุ่นที่3ก็54อัตรานะครับรวมแล้วประมาณ225อัตรา นะครับอันนี้ก็คงจะมาช่วยในเรื่องแก้ไขปัญหา นะครับบุคลากรขาดแคลนของหน่วยงานต่างๆได้ เพราะว่าหน่วยงานตรงนี้นะครับที่รัฐมนตรีให้ไปก็คือต้องผลิตเป็น2เท่า นะครับที่ว่า119รุ่นแรกเนี่ยเราต้องผลิตเป็น2เท่านะครับเพื่อ จะได้มีคนคุณภาพในการที่จะป้อนไปนะครับ ให้กับหน่วยงานครับ
ด้านนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าความร่วมมือครั้งนี้มีสถานศึกษาในสังกัดสอส.ที่เข้าร่วม 8 แห่งทั่วประเทศโดยกรมที่ดินสปก.และกรมธนารักษ์มีอัตราบรรจุรองรับผู้สำเร็จการศึกษารวม 225 อัตราในช่วง 3 รุ่นตั้งแต่ปี 2570 ถึง 2572 โดยได้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2568 ผ่านทางเว็บไซต์ sv.ovec.go.th และที่วิทยาลัยเทคนิค 8 แห่งทั่วประเทศซึ่งผู้สมัครต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปวช.สาขาสำรวจหรือกำลังศึกษาชั้นปีที่ 3 ในสาขาดังกล่าว ในการนี้นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานายปิยวัฒน์ศิวรักษ์เลขาธิการกพ.นายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินนายวัฒนามังทิสารรองเลขาธิการสปก.และนายลุชาวราธรรองอธิบดีกรมธนารักษ์ร่วมลงนาม ทั้งนี้ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันขับเคลื่อนการผลิตกำลังคนที่มีทักษะพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานภาครัฐและเอกชนเพื่อประโยชน์ของประเทศในระยะยาวค่ะ